อ่ะก็สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อน้องแป้งก็ บ่มีหยังมาลงจักสิลงหยังก็คือมีพ่อน้องแป้งสิมาทอดไอ้ กากหมูให้เบิ่ง ว่าวิธีการทอดกากหมูเป็นจั่งใดบางคนเพิ่นก็ บ่รู้เนาะว่าทอดกากหมูเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดมันจั่งเป็นตากินจั่งซี้นะ เฮาก็ เฮ็ดไป ผู้บางคนเพิ่นก็บ่รู้นะครับเนาะเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดก็ได้เนี่ยพ่อน้องแป้งก็เลยมาให้เบิ่ง วิธีการเฮ็ด เนี่ยครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับ ง่ายๆ ทอดกากหมู โอ้ทั้งยำมันกระเด็นใส่พี่น้อง เอาซอยๆนั่นเราก็ทอดไฟอ่อนๆนะพี่น้องเด้อ เว้ย แต่สิทอดไฟแห้งทอดไฟอ่อนๆแล้วเราก็ ซื้อหนังหมูเราเรามาซอยมาล่ะเราเรามาซอยๆเป็นตอนโคโลเคเลแล้วก็มาล้างออกล้างออกแล้วเราก็เอา ให้รสชาติมันแซ่บก็มีเอาผงชูรส เอาผงชูรสใส่ แล้วก็เอาเกลือใส่แต่อย่าให้มันเค็มนะครับเด้อเกลือเด้อใส่ให้พอประมาณ ให้พอดีพองาม บัดนี้อยากมันรสชาติเขาก็ก็คือพ่อน้องแป้งมีไอ้ไอ้ ไอ้น้ำมันงาเนาะ เอาน้ำมันงามาหยอดใส่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งอะนะเหมาะสมโอ้หอมว่ะอืม กลิ่นหอมเลยบัดนี้ แต่ละมื้อแต่เว็นเลิกงานมาก็บ่หยังเด้อพี่น้อง ฮะ บัดนี้ก็สิไปอั่น เอาไว้ซักผ้าไว้ใส่น้ำยาผ้านุ่ม ไปใส่เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าอยู่อีกมื้อหนึ่ง อยากสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องซักผ้าซักไปแล้วบัดนี้ กำลังเอาน้ำใส่บัดนี้ก็สิเอาไว้ เสียวน้ำยาใส่อ่ะตั้งกันพี่น้อง เอาน้ำยาใส่ เพื่อให้มันรวดเร็วทันใจเนาะครับเนาะ อืมเฮ็ดอย่างหนึ่งไว้ เฮาก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งไว้ คือคือเฮ็ดงานนั่นอย่าสิเฮ็ดเวียกหน้าเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮาคันงานตัวนี้ก็คือว่าเฮา เฮาเอาผ้ามาแช่ไว้แม่นบ่ล่ะเฮาซักเครื่องเฮาก็ไปล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วเฮาก็นึ่งข้าว ว่าเฮ็ดไปพร้อมๆกันแล้วมันก็สิแล้วไปพร้อมกันนี่ว่ามันแป้งสิ ตักน้ำใส่จักหน่อยพี่น้อง ตักน้ำใส่จักหน่อยแล้วก็เอาพอประมาณ พอประมาณแล้วก็สิเอาลงไว้แล้วก็สิปล่อยให้น้ำมันไหลเข้าบัดนี้ ไอ้ช่วงเวลาจังหวะน้ำน้ำมันไหลเข้าอยู่นี่เราก็ไปเฮ็ดนำใหม่ต่อ อืม ก็คือน้ำนี่น้ำสุดท้ายแล้วก็คือน้ำยาเสร็จแล้วมันก็จัดการเองเลย อ่ะสิพาไปเบิ่งไอ้ทอดกากหมูต่อพี่น้องบัดนี้ ทอดกากหมู โอ้เมื่อย แต่ละมื้อแต่ละเว็น อืม นี่ถ้วยถ้วยชามนี่ก็บ่ทันได้ล้างครับถ้วยชามบัดนี้เราต้อง ไปเอากากหมูกัน อ่าทอดกากหมูพี่น้อง มันไอ้ นั่นละ ทอดทอดต่อไปก็น้อยแล้วพี่น้องเด้อ คนก็มันติดหม้อ ครับ เอาก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดไฟอ่อนๆในเวลานั้นนี่นะครับไฟแก๊สเฮ็ดอ่อนๆเฮ็ดแห้งเด้อบัดนี้คันมันนั่นจักหน่อยนั่น เฮาก็หรี่ลงอีก เพื่อว่าคัน เพื่อว่าบ่ให้มันไหม้เว้าง่ายซะไป คันถ้าเฮาอยากให้ให้มันกรอบๆดีๆแม่นบ่ล่ะ เฮาเอาทอดไปนี่จักหน่อยแล้วบัดนี้เฮาพักแช่น้ำไว้น่ะแช่มันเย็นจักหน่อย บัดเฮาก็มาตั้งหม้อใหม่เปิดไฟใหม่บัดนี้พี่น้อง มันสิกรอบเลยเฮาสิค่อยๆมันสิเหลียงเฮ็ดไฟอ่อนๆมันสิเหลียงโอ้เป็นได้กิน เดี๋ยวจั่งใดแล้วๆเดี๋ยวพ่อน้องแป้งสิให้ชมผลงานอีกเที่ยหนึ่งนะครับเนาะแล้วๆก็ได้ อ่ะก็ได้ ได้มา จักหน่อยละครับอีกก็ทอดอยู่ที่มันบ่เกินอีก สิบยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วครับอืมมันก็เริ่มไอ้เสียน เริ่มน้ำมันก็เริ่มสิออกมาหลายแล้ว เริ่ม เนี่ยถือว่าสิได้แล้วเด้พี่น้องเนี่ย เฮาก็รีไฟลงจักหน่อยเนาะ เนี่ยสิได้แล้วก็ว่าเอาเอาจักหน่อยอีกให้จักสี่ห้านาทีเอาให้ มันออกก่อนคักนี่จักหน่อยเอาให้มันเหลียง เป็นได้กินกว่านี้จักหน่อยพี่น้อง คันเหลียงกว่านี้มันได้กินจักหน่อยน่ะจั่งสิเอาออก นี่ล่ะครับ บัดนี้ก็ พอเฮาอันนั้นออกเฮาก็เอาใส่แนวตักไอ้ให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วเนาะ น้ำมันซุมนี้นะครับเด้อสิบ่ให้น้ำมันหมูเนี่ย นี่ทอดแล้วก็เอาใส่ขวดนี่ไว้ อืม ตั้งแต่สมัยแต่พ่อกับแม่นะครับเป็นจักหน่อยเอามาทอดไข่นี่แซ่บแซ่บเป็นหยังก็แซ่บพี่น้องดีกว่าน้ำตัวนี้หอมตัวเนี่ย หอมทอดไข่ทอดหยังโอ้ยส่วนมากอยู่บ้านเฮาก็เอาแต่ นี่แหละครับ อันเพิ่นตั้งแต่สมัยตั้งแต่ อันพ่อแม่เนาะเพิ่นก็ไปตลาดเพิ่นก็ไปซื้อกากหมูมา ไปซื้อกากหมูมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็มา มาทอดเจียวเอาน้ำมันมันเจียวจังซี่ล่ะพี่น้องเจียวน้ำมันแล้วก็ใส่ขวดไว้จังซี้ ทอดไข่นี่โอ้ยโคตรหอมเลยจังวะ ทอดไข่นี่ เอาจั่งใดอัน ทอดไข่นี่โคตรหอมเลยจังวะเอาจั่งใดก็พ่อน้องแป้งก็สิ เอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะอืม เดี๋ยวหามุมก่อน พ่อน้องแป้งก็เอาฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะพ่อน้องแป้งก็บ่เฮ็ดคลิปยาวนะครับเฮ็ดเล่นพ่อ ตามสไตล์พ่อน้องแป้งพ่อน้องแป้งจะเฮ็ดหยังพ่อน้องแป้งก็เฮ็ดนะครับเนาะเพราะว่ามันก็บ่มีหยังสิ ลงให้เบิ่งเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมันก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องแต่ละมื้อแต่เว้นก็เลย ฝนก็เริ่มตกมาแล้วพี่น้องฝนก็เลยเอาสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็ขอฝากไว้จำจากคนนะครับเด้ออาคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เออพ่อน้องแป้งฝากไอ้ ไอ้ผลงานเพลงนำแน่นะครับเด้อพ่อน้องแป้งกันว่าสิปล่อยไว้ๆนี่ล่ะ ไอ้คิดฮอดผู้สาวเก่าเพลงซื้อได้พี่น้องผู้บางคนมันก็ว่าห้วยมันแม่นบ่ว่าซั่นอันนี้แค่เพลงก็ซื้อได้พี่น้องอย่าอย่าพากันคิดหยังมากมากมายจังได๋ก็ฝากผลงานก็ฝากกดติดตามนำแน่เด้อครับเด้อฝากช่องเอาน้อยไว้นำแต่คนนะ อาจังไดครับสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าจังพ้อกันนะครับเด้อสวัสดีครับ